ออปชั่นมีอะไรบ้าง เหมือนที่ผมโม้ไว้ไหม เดี๋ยวพามาดูครับ
160มีแน่
Porsche 350 160
เขาบอกว่า160ยังมีให้บิดต่อ
ๆหน้า interface ตัวนี้จะเป็นโหมดขับรถก็คือโหมด E Economic แล้วก็ตัวสปอร์ต
ครับ
มันเหมือนคล้ายๆกับอันหน้าจอ นี้เราก็สามารถเข้าแอปต่างๆ ได้เลยครับ
อัดวิดีโอด้วยอ่ะ
เอาอันนี้เป็น
เออ
option เสริมครับผม
ใช่ใช่ใช่ วันนี้ผมจะพามารีวิว Zontes ครับตัว 350e ตัวที่บอกว่าราคาคุ้มค่ามากนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่แค่140,000นะครับ140,000 150,000เท่านั้นเองนะครับซึ่งออปชั่นมีอะไรบ้าง เหมือนที่ผมโม้ไว้ไหม เดี๋ยวพามาดูครับพี่ครับเดี๋ยวรบกวนแบบบอกจุดเด่นของรถคันนี้บ้างว่ามีอะไรบ้างครับ
จุดเด่นของคันนี้นะครับก็คือว่า หนึ่งเลยก็คือสามารถที่จะ mirror หน้าจอโทรศัพท์นะครับ ให้เข้ากับที่ตัวรถได้ แล้วก็จะมีฟังก์ชันของการเช็คลมยาง นะครับมีที่ระบบ ABS แล้วก็ traction control ให้เรา นะครับ อย่างหน้าเลสตัวนี้นะครับ จะมีฟังก์ชันของตัวหน้าจอ
ครับ
ไอของตัวแรงดันลมยางให้เรา จะมีตัว F ก็คือล้อหน้าตัว R ก็คือล้อหลัง
โอ้โห
จะมีอุณหภูมิบอกให้เราด้วยครับลมยางว่าเราวิ่งไปขนาดไหน ลม อุณหภูมิขึ้นไปขนาดไหน
ได้ยินเป็นชิปของเยอรมันด้วย
ครับ ใช่ครับผมส่วน หน้า interface ตัวนี้จะเป็นโหมดขับรถก็คือโหมด E Economic แล้วก็ตัวสปอร์ตซึ่งถ้าให้เราขับขี่เนี่ยเราไม่ต้องหยุดรถเพื่อจะเปลี่ยนโหมดเลย
ครับ
เราสามารถขี่แล้วก็เปลี่ยนได้เลย
กดได้เลย โอ้โห
ครับ
อันนี้ชิวหน้านี่ปรับขึ้นลงยังไงเนี่ยพี่
ชิวหน้าแล้วปรับที่ปุ่มชิวหน้านี่นะครับ จะมีปุ่มชิวหน้านะครับก็คือปรับได้สองระดับก็คือขึ้นสุดแล้วก็ลงสุด
อ๋อขึ้นสุดก็ลงสุดไปเลยนะพี่นะ
ครับ
ถ้าเป็นตัว D ก็จะมีชิวตัวเล็กมาให้
เป็นชิวตัวเล็กก็คือที่เราตรงนั้นครับ
อ่า
ตรงนั้น
โอเค อย่าง mirrorless ก็คือสมมติว่าเราใช้ Google Map
ครับผม
ก็ mirror มาได้เลย
เรามีเรื่องจากตัว map ของตัวโทรศัพท์เรา
มานี่เลย
ครับผม
อ๋อ อันนี้ใช้กับ Android Auto ได้ยัง
Android ได้ทั้ง Android ทั้งตัว iOS ครับผม
ก็เดี๋ยวอธิบายเกี่ยวกับเรื่องการ connect
ไปเลยครับ
ตัวโทรศัพท์กับหน้าจอนะฮะ
ได้เลยครับ
เดี๋ยวเบื้องต้นเราก็คือต้องเปิด
นี่พี่ไผ่นี่ครับ
นะครับ เดี๋ยวในหน้าจอนะฮะเราต้องเปิดตัว นี่นะครับ แล้วก็เลื่อน มาที่ connection นะครับผม
ครับ
เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นนะสแกน QR code นะครับ แต่ว่าเราต้องดูก่อนว่าของเราเป็น iOS หรือว่าเป็น Android
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ก็ให้เลือกได้ อย่างของผมเป็น Apple นะครับ iOS เราก็เลือกไปที่
ครับครับ
iOS
อ่า
เสร็จแล้วเราก็กดโอเค แล้วก็สแกนโดยผ่านแอปนะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันเราจะต้องดาวน์โหลดที่ชื่อว่า
ครับ
Cambridge Right ตัวนี้ครับผม ครับนี่คือแอปนี้นะฮะ Cambridge Right เราก็เข้าไปครับ หลังจากนั้นเราก็กด Add Device เพื่อที่จะสแกนหน้าจอนะครับผม มันก็จะขึ้นหน้าจอให้เราจอยตัว Wi-Fi ที่เป็นตัวของรถนะครับ เราก็กดจอยไป แล้วก็รอสักพักหนึ่งครับ เดี๋ยวรอให้เขา connect ก่อน
อืม
อันนี้คือหน้าจอที่ connect เรียบร้อยแล้วครับ ตรงหน้าจอรถนะครับ ก็จะขึ้นเป็น เป็นแผนที่
หมายความว่าใช้เป็น Google Map ในแอปเราก็ได้
ใช่ครับถูกต้องครับเราสามารถแชร์โดยถ้าเราจะใช้ Google Map อะครับ
อ๋อ
อ่ะ
เราจะต้องใช้Mirror Screen ตัวนี้นะฮะ
อ่าครับ
Mirror Screen ก็คือเป็นการแชร์หน้าจอไปที่ตัวรถนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองแชร์ให้ดูนะฮะ เราก็กดตรงนี้เป็น มันก็จะขึ้นให้เรา start broadcast อันนี้สำหรับตัวที่เป็น Apple นะฮะ เป็น iPhone มันจะเป็นหน้าจอประมาณนี้ฮะ มันเหมือนคล้ายๆกับอันหน้าจอ เสร็จแล้วก็
โอ้
อ่า
จะโชว์
โอ้โห
ใช่ครับผม นี้เราก็สามารถเข้าแอปต่างๆ ได้เลยครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าเป็น Google Map
ทำเป็นแนวนอนก็ได้
ใช่ครับ แอปที่สามารถนอนเป็นแนวนอนได้ก็
อ๋อเราก็ต้องเอียงโทรศัพท์ด้วย
ถือว่าเสถียรมากครับไวมากครับ
เนี่ยใช่ครับ อันนี้ข้อดีของรุ่นนี้คือเสถียร
เออไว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  ได้แล้วจอสวยอ่ะพี่เคย
บอกจบ
test ทดสอบสู้แดดอะไรก็สู้ได้ปกติใช่ไหมอ๋อ
ได้ครับ
ใช่ครับ
แล้วไวมากนะไม่หน่วงเลยนะ
ใช่ครับเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ compare กันระหว่างมือถือเนี่ยฮะ
อ่าเนี่ย
เดี๋ยวพอพลิกมันก็จะไปด้วยกันเนี่ยฮะ
เออไวไว ไม่ช้าจริงไม่ได้อวยนะจริงๆเร็ว
เนี่ยครับ ใช่เร็วไปด้วยกัน
ขออนุญาตถามเนี่ยคร่าวๆเนี่ยแบบน้ำมันเต็มถังเนี่ยเคย
ครับ
test แบบขับเต็มระยะไหมคร่าวๆแบบบิดแบบปกตินะมันมีการบิดหลายแบบเนาะ
ครับผม
คร่าวๆก็ได้
ที่ผมลองขี่มาครับก็น้ำมันถังตอนนี้16 ลิตร ก็ตอนนั้นอยู่ในช่วงการ test นะครับอยู่ในช่วงการ test ก็คือจะอยู่ประมาณ 25 28 กิโล
เมตรต่อลิตรโอ้ก็ไม่กินนะผมว่าปกติมากเลยนะ
ได้ครับได้ครับได้คือ300 โลมีแน่ๆ
เราถังน้ำมันรู้สึกจะจุเยอะกว่าแบรนด์คู่แข่งด้วยนะผมดูแล้ว
อันนี้เท่าไหร่นะพี่ 16 ลิตร
16 ลิตรใช่ครับ 16 ลิตร
ใช่ใช่
ส่วนเรื่อง top speed นี่ เอาสำหรับที่ผมเคยขี่นะ
อ่ะ
ก็คือ160มีแน่ๆก็คือผมมาขี่ได้เต็มที่ตอนนั้น100ประมาณ148แต่ผมยกก่อนเพราะว่ามันสุดทางแต่ว่าก่อนที่เราจะยกอ่ะเราลองบิดคันเร่งปุ๊บมันยังเหลือให้เราอยู่160มีแน่ๆ
คอร์ส350 160
เขาบอกว่า160ยังมีให้บิดต่อ
อันนี้ผมสะดุดตาแบบตกใจเลยนะผมยังไม่เห็นกับ big scooter ตัวไหนทำนะทีแม็กผมก็ไม่เห็นนะ พี่เห็นพวกนี้ไหม อัดวิดีโอด้วยอ่ะ
อ๋ออันนี้เป็นแอปชั่นเสริมครับผม
เออ ใช่ใช่ใช่แต่ option เสริมก็ดีมากผมเมื่อกี้ผมถามว่าค่าว่าน่าจะอยู่ประมาณแบบ6-7-8 พันเนี่ยแต่ว่าเป็นกล้องหน้าหลัง
เป็นก้อนหลังมันจะมาพร้อมเซ็ตเลยครับ
ตัวรถยังไม่มีซิม คราวนี้เราสามารถอย่างตัวที่แอปอะครับแอปของตัว Zontes เนี่ยทำอะไรได้บ้างครับตอนนี้
แอป Zontes หลักๆตอนนี้ที่เรามีนะครับหลักๆก็คือจะเป็นของแอป Cabin Light ก็คือจะเป็นการสะท้อนหน้าจอ
ครับ ครับ
ครับเป็นเรื่องหน้าจอสองก็คือจะเป็นแอปเขาเรียก DVR N3 ก็คือเป็นแอป Recorder Video เนี่ยครับดูผ่านโทรศัพท์ได้
อ่าครับ ครับ
สามก็คือแอป Zontes Intelligent
ครับ
ก็คือแอป Zontes Intelligent เนี่ยก็คือสำหรับเปิดปิดรถผ่านตัวโทรศัพท์
เปิดปิดนี่คือสามารถสตาร์ทรถได้ไหม
เปิดปิดไม่ได้ครับ
ไม่ได้แค่ปลดล็อกรถ
แค่เปิดปิดครับผมเปิดเบาะแล้วก็เปิดฝาถังน้ำมันแล้วก็ปรับแสงไฟตัว RGB ตัวนี้ครับ
โอ้ยนี่ก็หรูหราแล้ว แต่คือเกิดสมมติเราเช็คตำแหน่งรถผมได้ยินว่าสามารถติดตั้งในอนาคตได้
ใช่ครับผมในอนาคตมีครับ
อ๋อ ตอนนี้อยากให้ดูนี่พื้นที่เก็บของ กดปุ่มนะครับเปิดเบาะ
ระบบไฟฟ้าทั้งคัน
โคตรใหญ่อ่ะ พี่เขาบอกเลยว่าใส่หมวกกันน็อกเต็มใบนะไซส์ XXL ได้2ใบเลย ใหญ่มากอ่ะไม่รู้จะบอกไงมีที่เก็บของตรงนี้ด้วย
ใช่ครับ
เล็กๆน้อยๆ แล้ววัสดุผมบอกเลยแบบพูดแบบไม่อวยนะไม่ได้ขี้เหร่เลยอ่ะ
มีไฟ
นี่มีไฟด้วยครับ คือวัสดุคือดีมากอะผมไม่รู้จะบอกยังไงเบาะนี่คือแบบ มาโซฟาครับ นี่นะพี่สองนี้ดีกว่านี่นะ
ขวดน้ำ 1.5 ครับได้แน่ๆ
เกือบศอกอะ ยาวเกือบศอกข้างในมีจุดชาร์จใช่ไหมครับ
มีจุดชาร์จครับผมจะมีเป็น Type A และ
เนี่ยมีจุดชาร์จ
Type C ครับ
เนี่ยครบเลยนะครับอันนี้ก็ยาว เท่ากันครับศอกหนึ่งบ้าไปแล้วเก็บของศอกหนึ่งคุณจะใส่อะไรดีนะครับการ์ดแฮนด์มีให้คุณพร้อมนะครับ
ก็แล้วก็ในส่วนของรถเนี่ยถ้ามันมีการ error ของระบบตัวรถอะครับ
ครับผม
มันจะมีขึ้นโค้ดให้เราครับมันเราสามารถที่จะไปดูที่หน้าของตัวรถได้เลยครับ ขออนุญาตปรับเปลี่ยนก่อนนะครับ
มีครบเลย traction control
ก็คือเป็นในหน้า information
อ่าฮะ
คือตรงส่วนนี้จะเป็นในส่วนของการลิงก์พวก keyless พวกนี้
ครับ
ในกรณีที่ว่า keyless หายก็คือเราต้องเอาข้อมูลพวกนี้ส่งให้เขาครับแต่ทีนี้ถ้าในกรณีถ้าว่ารถเรามีปัญหาเนี่ยมันจะมีระบบ ECU error PKE error PKE คือระบบกุญแจ ไอ้ QR code ตัวเนี้ยก็คือสแกนในกรณีที่ว่ากุญแจเราหาย keyless เราหายแล้วก็ต้องส่งข้อมูลตัวเนี้ยให้เขาไป
อ่าฮะ อ่าฮะอ๋อ
ครับแต่ว่าถ้ารถเรามีปัญหาเรื่องมีโค้ดโทรมีปัญหามันก็จะขึ้นโค้ดที่ตรงนี้ให้เราครับ
แล้วก็ก
กล้องโค้ดุ
ญแจรถไม่เหมือนชาวบ้าน เป็นคล้ายๆนาฬิกาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ในผมขอดูหน่อย เป็นกุญแจที่ตกน้ำยังไงตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เขาทำหายไม่ใช่ นี่ เป็นเหมือนนาฬิกาครับนาฬิกาฟิตเนสนะครับอันนี้กันน้ำ100%
อันนี้นี่คือซื้อนาฬิกาแถมรถใช่ไหมครับ
ใช่ครับซื้อนาฬิกาแถมรถนาฬิกาอันละ140,000 150,000ประมาณนั้นอุ้ยไม่ใช่แล้วก็จะบอกว่าของแต่งนะครับไม่ว่าจะเป็นจานเบรกนะครับของคาบุอิก็ลิงก์มาแล้วของแต่งคาบุอิทาง Zontes ได้ประสานงานไปแล้วโช้คอะไรหลายๆอย่างใช้กับ XMAX ได้เกือบหมดนะครับโช้ค Öhlins ก็ใช้ของ XMAX ได้นะครับเอามาใส่ได้เลยนะครับก็อาจจะปาดตรงนี้นิดนึงไม่เป็นปัญหานะครับตลอดจนปั๊มเบรกได้หมดเลยนะครับถ้าลูกค้าสนใจเนี่ย Zontes รีบจับรีบจองเป็นรถคลาส350ที่สามารถบิดได้ประมาณ160ไปปลายถึง170เลยนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นแบรนด์เดียวนะครับ350ที่แรงที่สุดณตอนนี้นะครับก็ยังไงสนใจทักมาคุยกันนะครับจะซื้อจะขายจะ turn ได้หมดเลยครับแล้วก็มี gift voucher ในงานด้วย
ใช่
ยอดผ่อนนี่น่าจะอยู่ประมาณสัก 4-5 พันประมาณนี้นะครับถูกมากๆนะครับก็สนใจรีบจับจองโปรหมดเมื่อไหร่นะพี่
ไม่มีกำหนดครับตอนนี้
ยังตอนนี้ยังไม่มีกำหนดครับเพราะว่าเป็นช่วงเปิดตัวเราอาจจะยังให้ไปก่อนเนี่ยครับเวลาให้คุณลูกค้าครับได้สนใจเข้ามาจองกันก่อนเลยก็จะมีส่วนลดให้10,000โดยที่ไม่ได้มีเงื่อนไขอะไร
ตอนนี้นะคร่าวๆนะ แต่ ถูกต้อง ได้ครับก็ยังไงสนใจก็หรืออยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ทักมาคุยกันได้ครับ